กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีสิมาฟันธงสรุปโค้งสุดท้าย6อาจารย์6สำนัก ของทั้งช่องพ่อใจดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้พี่น้องห้ามพลาด ห้าม เด็ดขาดพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ มือแก่ตัวเพอเพอ3ตัวแตกพี่น้องนะครับ มือสุดท้ายพี่น้องพากันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆร่วมพลังกันหลายๆคือปู่เพิ่นบอกไว้ในคลิปเนาะ ร่วมพลังกันหลายๆพี่น้องนะครับ หยุดยั้งการเดินของลาวพัฒนาการถอยหลังของลาวพัฒนาให้อยู่คิงนิ่งอยู่อิงติ่งนอนอิงติ่ง ของปู แต่ละปูพี่น้อง ให้นอนอิงติ่งในช่องพ่อใจดี ให้แตกสนั่นหวั่นไหวทั้งบนทั้งล่างพี่น้องถ้าเฮาร่วมพลังกัน บ่มีทางสิหนีรอดเฮาไปได้ปูเพิ่นว่าพี่น้องนะครับเนาะ มาสรุปโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาวันที่23กันยา2567พี่น้องนะครับ วันที่พี่น้องนะครับ วันที่23เด้อพี่น้องเด้อวันที่23นะครับ วันที่23กันยานะครับ กันยา25นะครับ2567นะครับ ผม2567พี่น้องนะครับ โค้งสุดท้าย ฟันธงเอายังไงฟันธงโค้งสุดท้ายกับลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับ ฟันธง สรุป โค้ง สุดท้ายพี่น้องนะครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายฟันธงสรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาเด้อ นะครับมาเบิ่ง6อาจารย์พี่น้อง6อาจารย์พี่น้องนะครับมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องใกล้ๆดูใกล้ๆพี่น้องนะครับ1 2 3 4 5 6พี่น้อง นะครับ4 5 6แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องเสี่ยวมาพิจารณาพี่น้องได้เบิ่งได้พิจารณากันเนาะ มาดู ท่านแรกพี่น้องนะครับ พ่อ ใจดีเด้อ พ่อใจดีฟันธงนะครับ ฟันธง พี่น้อง พ่อใจดีฟันธงไปที่5เด้อพี่น้องเด้อ ฟันธงไปที่5จับคู่ให้ที่57พี่น้องนะครับ ฟันธงไปที่5พี่น้องนะครับ นะครับจับคู่5 7พี่น้องนะครับ ต่อมาพี่น้อง ต่อมาปู่สอนเด้อ ปู่ สอนพี่น้องนะครับ ปู่ สอนฟันธง นะครับ ปู่สอนฟันธงพี่น้อง ฟันธงไปที่อะไรพี่น้องปู่สอนฟันธงไปที่5พี่น้อง จับคู่ที่5 7เด้อ นี่ครับของปู่สอนพี่น้องฟันธงตรงกันกับพ่อใจดีพี่น้องบ่ได้นัดแนะกันเด้อพี่น้องเด้อแต่สูตรมาแบบนี้ก็ต้องเอาตามเพิ่นเพิ่นว่าจังใดก็ต้องตามเพิ่นตามเพิ่นอยู่ตรงกันแท้อาจารย์ เพิ่นเลยว่าบ่เป็นหยังสูตรใครสูตรมันพี่น้องนะครับ ฟันธงไปที่5พี่น้องนะครับ จับคู่พี่น้อง5 7เด้อนะครับ ของปู่สอนพี่น้องครับ มาตามต่ออีกหนึ่งปู่พี่น้องนะครับ ปู่ทองพี่น้องอันนี้ก็ปู่ทองเด้อปู่ทองฟันไปที่7พี่น้องนะครับจับคู่ให้75เด้อนี่ครับนี่คือปู่ทองครับผม ปู่ทองเนาะ ปู่ทอง ฟัน ธง7พี่น้องนะครับ จับคู่7 5พี่น้องนะครับอันนี้ของปูฟันธงไป7 5เด้อนะครับ ต่อมาพี่น้อง ต่อมาปู่มงคลได้พี่น้องเด้อต่อมาปู่มงคลเนาะ นี่ครับต่อมาปู่มงคลเนาะ ปู่ มงคล ฟัน ธง ปู่มงคลฟันธงไปที่7พี่น้องโอ้แนวทางคือมาแบบนี้เหรอ ฟันธงไปที่75เอาพี่น้อง ลองเบิ้ง ขั้นตรงกันปันนี้พี่น้องบ่จัดกับบ่รู้สิว่าจังได๋ล่ะพี่น้องนะครับผมคือจงปู่บนวานรวมพลังรวมพลัง พี่น้องนะครับมาตามต่ออีกหนึ่งปู่พี่น้องนะครับนี่คือปู่อุดรพี่น้องนะครับ ปู่ อุดรนะครับปู่อุดรเด้อ ปู่อุดรฟันธงไปที่7เอา พี่น้อง เหมือนแม่นหรือบ่ปานเนี่ย คือมีแต่7แท้ ปู่อุดรฟันธงไปที่7จับคู่ให้73พี่น้องใครแน่ นะครับ ปู่อุดรนะครับเนาะนี่ครับ ต่อมาสุดท้ายและท้ายสุดพี่น้องขาดไม่ได้คือเจ๊อ้อยเด้อ เจ๊อ้อยฟันธงเนาะพี่น้องเนาะเจ๊อ้อยเนาะ เจ๊อ้อยนะครับ ฟันธง เจ๊อ้อยฟันธงพี่น้องฟันธงไปที่3จับคู่ที่35พี่น้องเอายังติดหามาอยู่ตัวนี้35นะครับนี่คือแนวทางพี่น้องแนวทางของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พ่อใจดีฟันธงให้พี่ให้น้องเห็นเต็มเต็มกันจ้าจ้ากันพี่น้องมักกะจัดคัดกะพานบวากันแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับ นะพี่น้อง วันที่23กันยา2567ฟันธงสรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาพ่อใจดีฟันธงที่5พี่น้องนะครับฟันธงไปที่5พี่น้อง จับคู่57พี่น้องนะครับ ปู่สอนฟันธงไปที่5พี่น้องจับคู่กับ57เหมือนกันพี่น้อง นะครับ ปู่ทองฟันธงไปที่7พี่น้อง จับคู่7หาคือกันพี่น้องนะครับ ปู่มงคลฟันธงไปที่7จับคู่75คือกันพี่น้อง นะครับปู่อุดรฟันธง7จับคู่73พี่น้อง นะครับเจ๊อ้อยฟันธงไปที่3พี่น้องจับคู่53พี่น้องนี่คือ ทีเด็ดลาวพัฒนานะครับทีเด็ดลาวพัฒนาเด้อนะครับ ให้พี่น้อง FC ร่วมพลังกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูวานะบ่มีหนีถ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์หลายๆนะครับร่วมพลังกัน บ่ให้แนวทางหนีไปไส ให้แนวทางอยู่คิงนิ่ง ว่าซั่นปูวา นะครับปูวางสันเด นะครับยุคที่กับพี่กับน้องสีท่ามตามได้บ่กดได้บ่พี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องกดได้แตกแน่นอนบ่บนกระลางพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ พ่อใจดี สิจับให้เด้อพี่น้องเด้อเอาใส่6ประตูเลยพี่น้องเลขมันมีแค่3ตัวเท่านั้น3 5 7พี่น้อง3 7 5ประมาณนี้พี่น้องนะครับเนาะให้พี่น้องจัดไปเลยพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องจัดเด้อ นะครับเนาะ3 7 5มันมีเท่านี้พี่น้องใส่6ประตูได้พี่น้อง3 7 5นี่เนาะพี่น้องเนาะ หรือ3 5 7พี่น้องนะครับ จัดไปเลยพี่น้อง จัดหนักหนักเต็มเต็มแน่นแน่นไปเลย357 375บนล่าง ไปเลยพี่น้องนะครับ อัดแน่นๆแต่ว่าพี่น้อง รวมพลังกดไลค์กดแชร์หลายๆชุดโค้งสุดท้ายได้พี่น้องกดไลค์กดแชร์อย่าให้หนีอย่าให้ผ่านพี่น้องฟันหนักหนักแน่นแน่น5775พี่น้อง ฟันหนักหนักแน่นแน่น5775เด้อปูว่า กดไลค์กดแชร์หนักหนักแน่นแน่นคือกันร่วมพลังสู่กับลาวพัฒนาเอา แนวทางดีๆให้พี่ให้น้องได้แล้วพี่น้องก็สิมีความสามารถดึงไว้ได้บ่พี่น้องเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะพี่น้อง คลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมรับโชครับไส้รับเงินเข้ากระเป๋ากลับมาพ้อกันใหม่ในวันพุธ หน้าพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ